ประเด็นเนี้ยคือลึกกว่าที่คิดมาก เพราะว่าทำเลมันคือการวาง position ของแบรนด์เราไปในตัวเลย ในคู่มือเขาจะชี้ไปที่ย่านที่คนมีกำลังซื้อสูง ซึ่งมันไม่ใช่แค่ว่าลูกค้าจ่ายไหว แต่มันเปิดโอกาสให้เราสร้างบริการระดับพรีเมียมได้เลย ตั้งแต่การออกแบบห้องพักไปจนถึงกิจกรรมพิเศษ พอเป็นแบบนี้ปุ๊บ การตั้งราคาสูงมันก็สมเหตุสมผล ลูกค้าก็พร้อมจ่ายครับ
อ๋อ พอจะเห็นภาพเลยค่ะว่าทำเลดีๆ เนี่ยมันดึงดูดลูกค้าพรีเมียมได้ยังไง ทีนี้ในคู่มือก็พาเราซูมเข้ามาดูที่ตัวที่ดินเลยว่า ขนาดแล้วก็หน้าตาของมันเนี่ยต้องเป็นแบบไหนถึงจะรองรับบริการระดับนั้นได้ เขาพูดชัดเลยนะคะว่า โรงแรมสัตว์เลี้ยงสมัยเนี้ยไม่ใช่แค่มีกรงนอนแล้วจบ
อืม จุดเนี้ยคือหัวใจเลยครับ การมีพื้นที่สีเขียวหรือว่ามีลานกิจกรรมกลางแจ้งเนี่ย มันคือการสื่อสารกับลูกค้าโดยตรงเลยนะ ว่าเราใส่ใจคุณภาพชีวิตของลูกคุณ
อืม
ไม่ใช่แค่จับมาขังไว้เฉยๆ รอเจ้าของมารับ มันเลยกลายเป็นจุดขายที่จับต้องได้ แล้วก็สร้างความแตกต่างจากคู่แข่งที่อาจจะมีแค่ห้องแอร์แคบๆได้ทันทีเลย
แสดงว่าถ้าที่ดินเราเล็กเกินไปจนทำสนามวิ่งเล่นไม่ได้ ก็อาจจะไม่คุ้มที่จะลงทุนเลยหรือเปล่าคะ หรือว่าต้องปรับโมเดลไปสู้ด้านอื่นแทน
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือในคู่มือเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าเป็นไปไม่ได้นะ แต่เหมือนกับส่งสัญญาณว่าถ้าเราไม่มีพื้นที่ตรงเนี้ยเราจะเสียเปรียบในการแข่งขันด้านประสบการณ์ของน้องๆไปเยอะเลย
อ๋อ
ก็อาจจะต้องไปเน้นจุดแข็งด้านอื่นมากๆแทน เช่นการดูแลแบบตัวต่อตัว หรือว่ามีบริการสปาครบวงจร ซึ่งก็เป็นอีกโมเดลหนึ่งไปเลย
เข้าใจเลยค่ะ พอมีพื้นที่วิ่งเล่นก็ต้องคิดถึงผลกระทบต่อรอบข้างด้วย ซึ่งมันก็โยงไปอีกสองเรื่องที่ในคู่มือเขามัดรวมมาเลยคือ สภาพแวดล้อมกับข้อกฎหมาย
ใช่ครับ
พอเคลียร์เรื่องใหญ่ ๆ พวกเนี้ยได้แล้ว ที่เหลือก็เป็นปัจจัยพื้นฐานที่เหมือนจะเล็กน้อยแต่ขาดไม่ได้เลย ก็คือพวกสาธารณูปโภค แต่ที่น่าสนใจคือในคู่มือขีดเส้นใต้คำว่า อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงไว้เลยค่ะ
เพราะสมัยนี้ธุรกิจบริการมันอยู่บนโลกออนไลน์เกือบทั้งหมดแล้ว ตั้งแต่การตลาด การรับจอง ไปจนถึงสิ่งที่สำคัญมากๆ คือการสร้างความสบายใจให้เจ้าของ
อย่างเช่นติดกล้องให้ดูได้ตลอดเวลาอะไรแบบนี้เหรอคะ
ใช่เลยครับ การติดกล้องวงจรปิดให้เจ้าของดูสัตว์เลี้ยงได้แบบเรียลไทม์ผ่านแอป ถ้าเน็ตเราล่มบ่อยๆ นะ ความน่าเชื่อถือเราหายไปเลยทันที
ภาพรวมชัดเจนมากเลยค่ะ ทั้ง 5 ข้อนี้ ตั้งแต่ทำเลที่กำหนดกลุ่มลูกค้า ขนาดที่ดินที่สร้างประสบการณ์ สภาพแวดล้อมและกฎหมายที่รับประกันความยั่งยืน ไปจนถึงสาธารณูปโภคที่รองรับเทคโนโลยี มันคือพิมพ์เขียวของที่ดินที่พร้อมทำเงินจริง ๆ
ใช่เลยครับ มันคือโครงสร้างที่แข็งแรงมาก แต่ผมอยากจะทิ้งท้ายให้ไปคิดกันต่ออีกนิดว่า เมื่อเรามีที่ดินที่สมบูรณ์แบบตาม checklist นี้แล้ว อะไรคือจิตวิญญาณที่จะทำให้โรงแรมของเราโดดเด่น แล้วก็เป็นที่รักได้จริง ๆ มันอาจจะเป็นกิจกรรมที่ไม่เหมือนใคร หรืออาจจะเป็นแค่การที่พนักงานจำชื่อเล่นของสุนัขได้ทุกตัว ซึ่งเป็นรายละเอียดเล็ก ๆ ที่เทคโนโลยีก็มาทดแทนไม่ได้ครับ